สวัสดีครับ บิ๊กเมาท์ Studio ครับ วันนี้มา React ลูกสาวกันอีกแล้ว ลูกสาวขึ้นเวที M Countdown กับเพลง Like That จากที่ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมที่ปล่อย Dance Performance มา Like That ซึ่งกับ ไม่ทำให้ผิดหวัง น่ารักทุกคน จริตจักร้านลูกสาวแต่ละคนสาว แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ โตเร็วอะโตเร็วมากทุกคนคือแบบดูเป็นสาวมาก คือก่อนหน้านี้พอเราทำ React อะเราก็จะกลับไปดูเทปก่อนๆอะตั้งแต่มันแบบมันตัวเล็กๆกันนะตั้งแต่มันเริ่มมี mission กันมา จนถึงวันนี้ที่เขาเดย์จนที่เขาเป็นที่รู้จักเป็นที่รักของใครหลายๆคนทั้งแฟนอินเตอร์ทั้งแฟนไทยแฟน แม่เกาเองเนี้ย เฮ้ยเขาโตขึ้นมากแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ของหลายๆคนเยอะมาก อย่างหนึ่งคนที่เราแบบเรายังชมอยู่เสมอก็คือ <coughs> ความสวยที่มันแบบ โดดเด้งขึ้นมาก็คือน้องแพรนี่คือแบบ น้องแพรนี่ไม่ไหวจริงๆน้องแพรนี่คือแบบ แล้วชอบจริตจักร้านน้องแพรคือนางนิ่งๆนะทรงนิ่งๆทรงคุณหนูไฮโซ ส่วนคนอื่นเราก็ยังรักอย่างที่บอกผมไม่ได้มีเมนผมรักทุกคน love ทุกคนแล้วแต่ว่าณคลิปไหนวิดีโอไหนที่เราจะไปเห็นว่าเราจะไปช็อตกับคนไหนหน่อยว่าไปโฟกัสกับคนไหนอะเราก็จะชมคนนั้นแบบเป็นพิเศษหน่อยแต่จริงๆอะเราชอบหมดแหละคือเราดูว่าไอเด็กพวกนี้มันน่ารักก็อย่างที่บอกเราไม่เคยตามใครอะเพิ่งมาเห็นไอ้พวกคนนี้แล้วแบบเฮ้ยมันเก่งจังวะมันอยู่ด้วยกันมันน่ารักก็เลย ตามมาจนถึงวันนี้แล้วก็บาง stage บางคนเขาก็จะเด่นขึ้นมาในความรู้สึกส่วนตัวของเราเราก็จะพูดถึงคนนั้นเยอะหน่อย มาเดี๋ยวมาดูครับว่าเวทีนี้เนี่ย น้องๆจะโชว์อะไรให้เราดูก็น่าจะเป็น dance เหมือน dance performance แต่ว่าเป็นร้องสดด้วยนะของ M Countdown มาดูกันครับผม อันนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงอันนี้เขามีให้คะแนนอะไรกันด้วยไหมเหมือนกับมันจะ มีหลายวงขึ้นมา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะก่อนหน้านี้เหมือนมันมีการโชว์เสร็จมีการให้คะแนนใคร win ใครอะไรด้วย ใช่ไหม เดี๋ยวทำคลิปเสร็จแยกเสร็จเดี๋ยวผมคงไปดูอีกทีเพราะว่าผมมั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะมี fancam ออกมา แน่ๆ เพราะว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้แต่ละ stage เขาก็จะมี fancam ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูกันอีกทีแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมี มาบอกว่า อะไรอะ stage นี้ใครได้ที่หนึ่งใครอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรหรอกดูลูกอย่างเดียว <laughs> มันเหล่ลูกอย่างเดียวโอเคครับมาดูกัน ว้าเปิดมาด้วย เจ้าชิกิต้าเลย โรล่าอาซา รามิ ลูกะ อายอน ฮาริตา BABYMONSTER Like That M เนี่ย ทำไมดนตรีไม่เปลี่ยนดนตรีเหรอ เขารีมิกซ์ใหม่เหรอ โอ้โห stage ไฮโซโบใหญ่ ลามี่มันเพลง Like That เนี่ย เห็นหลาย stage แล้วเปิดตัวเท่มากลามี่เนี่ย อ๋อ เป็นแค่ดนตรีเปิดตัวมาแล้ว
I see that look upon your face, something about me cannot erase.
ลามี่ก็ น่ารักเนาะลามี่ก็น่ารักขึ้นแบบ เยอะมาก
If I keep staring, then
เท่อะดูบ่อยๆ
I might have to start to walk your way.
คนนี้ไม่ต้อง พูดถึงแม่อา สะ
I wanna hear what you would say. You got high standards and I do too. 'Cause all those girls know what you
อายอน
need. But I know the way to make sure you never leave. Yeah, if I come close, baby, would you like that?
อายอนเขาล็อกท่าแบบ
If I give some, would you give it right back?
ปึ้ งมากเลยนะ
If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that? Say you want love, boy, I know what that means. Make it feel way better than in your dreams.
ดูน้อง แพรดิ
If I show you that I know where it's at, baby, would you like that?
ดูดิ โอ้โห
Baby, would you like that?
Yeah, it's like that, like that. How you run it
Like that.
ลูกะ
right back? Now you're on the right track.
<laughs> ไอ้ลูกกามัน แต่งตัวอย่างนี้มันดูตัวเล็ก ดูปุ๊กปิ๊กจังวะ
To my money, I'ma let it show.
จัง แม่มาแม่มา โอ้โหโชไล
On and on and on and on and
ภาษานี่คือแบบ
'Cause all those girls know what you
ถ้าลุกความจึ้งความเซ็กซี่ได้ต้องยกให้อาสาจริงๆแล้วชีดูมันทำหน้าดิ
To make sure you Let's go, yeah. If I come close, baby, would you like that?
ชิกิต้าผม ดำ น่ารักอะ ดูแบบ
If I give some, would you give it right back?
หน้ามันคมขึ้นมา
If I show you that I know where it's at, baby, would you like that?
โรลา โรล่าอีก คนหนึ่งที่โตเร็วแล้ว ก็
Baby, would you like that? Say you want love, boy, I know what that means.
สวย
Make it feel way better than in your dreams. If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that?
ตาโต เพลงเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกจ๋องเหรอโอ้ดูชิกิต้าดิ ดูหน้ามัน ช่วงโรตัวออกมาเนี่ยชิกิต้ามันทำได้ดีมากเลยนะทุก stage เลย โรล่า ทั้งเต้นทั้งร้องสดคือแบบ
But
เสียงไม่มีแกว่ง
the way to make sure you never leave.
ไอเด็กพวกนี้แม่ง
If I come close, baby, would you like that?
อันนี้
If I give some, would you give it right back? If I show you that I know where it's at, baby, would you like that?
เสียงอา ยอนนี่ที่สุด
Baby, would you like that? Say you want love, boy, I know what that means. Make it Feel way better than in your dreams. If I show you that I know where it's at, baby, would you like that?
ดูหน้าเจ้าชิดูหน้าเจ้าชิดูดูดิดูดิ
Come close, baby, would you like that? If I
หน้าชิต้าเอกลักษณ์มาก
right
เอกลักษณ์มากคือแบบ
that I know where it's
unique มากๆ
Baby, would you like that? Say you want love, boy, I know what that means.
เสียงอายอนที่สุดจริง
Your dreams. If I show you that I know where it's at, baby, would you like that?
น้องแพร
Baby, would you like that?
เอาเขียนว่า like that อูรามิสวยว่ะ ว้าอาสา อาสานี้ตกคนได้เยอะมากโอ้โหอายอนน่ารักมาก stage ไหนก็ไม่ผิดหวังเฮ้ยทำไมเราดู stage นี้แล้วเราบุกเอ้ยเรา รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์กันจังวะ นั่นมันดูขนลุกขนลุกเดียวแบบ คือตอนก่อนหน้านี้เราก็ดู Like That Performance ใช่ไหมเป็น MV Exclusive เป็น Dance Performance เป็นภาพจาก fan meet ที่อะไรอ่ะที่ ญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็ที่จาการ์ตา ก็เห็นน้องเต้นเงี้ยแต่พอมาเห็นแบบ ชัดๆเต็มๆโฟกัสเป็น front view ชัดๆอย่างเงี้ย เฮ้ยมันน่ารักกันจังเลยมันเก่งกันมากเลยอ่ะ คือแต่ละคนเขามีความเป็นตัวเองอ่ะเขาน่ารักเป็นตัวเองได้แบบ ตะโกนมากอ่ะแต่ละคนอ่ะใครสวยสวยใครจึ้งใครเซ็กซี่ใคร แม่ใครเป็นเจ้าแมวไอ้ชิมัน เงี้ยวเงี้ยวอ่ะเออมัน น่ารักจังวะ เดี๋ยวต่อจากนี้น่าจะมี fancam เดี๋ยวขอไปไล่ดู fancam เพราะเมื่อกี้เราดูรวมๆแล้วแบบ มันน่ารักรวมๆอ่ะเดี๋ยวจะไปดู fancam ว่า มีไหมมันต้องมีนะมันต้องมีนะตาม step แล้วมันต้องมีจะไปไล่ดู fancam ของลูกสาวแต่ละคน โอเคครับผมเดี๋ยวไงวันนี้ก็ จบแล้ว React Mnet Like That นะครับเป็นการโชว์ร้องสดของลูกสาวอีก stage หนึ่งที่ ไม่ทำให้ผิดหวัง แน่ๆไม่ว่า stage ไหนอ๋อตอนนี้กำลังบินไปสิงคโปร์ใช่ไหมเห็นล่าสุดเหมือนมีคลิป ออกมาแล้วว่า เหมือนกับเป็นอะไรเป็นเขาเรียกอะไรเป็น outfit ของน้องๆที่ไปสิงคโปร์อ่ะเห็นเป็นฉากมาเดี๋ยวจะไปดูชอบเวลามันไปเดินทางอย่างเงี้ยชอบเวลามัน say hi แฟนคลับ น่ารักดีโอเคครับยังไงวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับกับลูกสาวทั้ง7 Baby Monster และ บิ๊กเมาท์ Studio ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับว่าน้องๆจะมี stage ไหนมาให้ดูอ๋อ M Countdown ใช่ M Countdown อีก stage หนึ่ง เจอกันครับผม สวัสดีจ้ะ